ครับ
อ่ะตอนนี้เห็นว่างานเงินพี่เวียก็คือก็ยังทำงานกลับมาทำงานได้ปกติแล้ว
ครับผมก็จริงๆละครเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มตกลง
อืม
เพิ่งจะเริ่มอ่า เคาะแล้ว
อืม
นะครับหนึ่งเรื่องนะครับ
อืม
ก็น่าจะได้ เริ่ม fitting กลางเดือนหน้าครับ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มถ่ายก็กลางเดือนหน้าเลย
เออกับส่วนของสัญญาค่ะพี่เวียเหมือนล่าสุดเหมือนได้ข่าวว่าพี่เวียเพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปเออ
ครับ ใช่ครับต่อไปเรียบร้อยครับก็จริงๆสัญญาผมจะหมดปลายปีนี้แล้วคราวนี้ผมก็เพิ่งจะมารับละคร
อืม อืม ค่ะ
ก็ถ้าไม่ต่อสัญญาก็ก็เดี๋ยวจะแปลก
อ่า
ก็ต้องก็ก็ต้องรับละคร
ค่ะ
แล้วก็ต่อสัญญาจริงๆต่อสัญญา auto อยู่แล้วครับของพี่เวียก็จะแบบต่อแบบแล้วแต่
อืม อืมอืม
สองสาม
ค่ะ
สองสามมาตั้งแต่แบบ คือสองฉบับแรกพี่เวียจะเป็นเจ็ดเนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าอะไรเงี้ยเจ็ดแล้วก็ห้าแล้วก็มาสามมาสองอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งมันมันต่อ auto อยู่แล้ว
เออ รอบนี้ต่อกี่ปีครับพี่เวีย
รอบรอบนี้เท่าไหร่คะ
รอบนี้อะครับไม่บอกแล้วกันแต่ว่าก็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 ไม่ต่ำกว่าสองครับ
อ่า อ่าจะมีละครแน่ๆให้ได้ดูแล้วหนึ่งเรื่อง
มีละครให้ดูแน่ๆสองเรื่องครับ
อ่า
เซ็นไปแล้วสองเรื่องแต่ว่าเรื่องที่สองยังไม่เคาะ
อืม
ใช่ก็มี กรงน้ำผึ้งครับ
อืมอืม
อย่างอย่างอย่างตอนนี้กับการกลับมาแบบเริ่มทำงานเองกลับมาถ่ายทำเองมันยากลำบากเป็นตัวนักแสดงไหมคะ
อ่าสำหรับผมอะฮะผมว่าไม่ยากครับผมว่ามันก็เหมือนเราเรามีเวลาได้ปรับตัวแล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานมันก็ มันก็แค่ เพิ่ม
อืม
เพิ่มเพิ่มเข้ามาซึ่งซึ่งเป็นการเพิ่มที่ดีด้วย
อืม
เป็นแบบอ่ะก็มีวัดไข้นะครับมีแบบการเว้นระยะ การใส่มาสก์อะไรอย่างเงี้ยการล้างมือการล้างเจลแอลกอฮอล์ซึ่งผมว่ามันก็เป็นดีต่อสุข อนามัยของเราอยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ ไม่นะพี่ว่าพี่ก็ยังรู้สึกแบบยังก็ มันมันชินแล้วอ่ะ
เออ
อ่า
ในช่วงที่ผ่านมาก็มีเวลาในการแบบพักผ่อนได้ใช้เวลาร่วมกันกับน้องเบล
ก็จะมีบ้างครับก็คืออย่าง
อืม
เอ่อช่วงที่แบบมันเคร่งเคร่งเลยอย่างเงี้ยก็ก็อย่างที่บอกต้องห่างกันสักพัก
ค่ะ อืม
คุยกันทางโซเชียลเอา พอเริ่มเป็นช่วงที่แบบเออเริ่มออกจากบ้านได้เริ่มไปนู่นไปนี่เริ่มเริ่มปลดล็อกหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจอกันบ่อย
เออมีการถ่าย
ได้เจอกันบ่อย
vlog ถ่ายแบบ YouTube ด้วยใช่ไหมคะล่าสุดอืม
ครับ ก็เวลาที่แบบ จะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยฮะเราก็จะแบบชวนว่าอยากจะไปไหนไปไหนดีไปทำอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เลยแบบ เออไหว้วาน
เออ
อ่าเราไม่เรียกว่าใช้เขาแล้วกัน
ค่ะค่ะ
เราไหว้วานให้เขาเป็นเป็นตากล้องให้
เออ อ๋อร้องขอ
อืม
ทำไมไม่กล้า
อ้าวนึกนึกว่าใช้เป็นแขกรับเชิญ
เออ
ไม่เห็นเห็นจบมาทางนี้
อ๋
อ่า
อ๋อตัวอินวิชา
อ
อ่าน่าจะแบบ production หรือว่าสคริปต์อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะแบบ
รู้ดีตรงนั้น
มีค่าตัว
มุมมอง
เออ เออ
มีค่าตัวไหมครับ
ค่าตัวแพงไหมคะ
เออยังไม่ได้จ่ายเลยจ้ะ
เออ เออ
รอรอให้รอให้รอให้ช่องไอ้ Vacation แบบ
เออ มีสปอนเซอร์
มีโฆษณามีสปอนเซอร์ก่อน
เออ
ขอบคุณครับผมฮะ
อันนี้ เออ
ผมว่ามันก็เป็นอีกช่องทางนะครับที่เราได้สื่อสารกับ
อืม
กับแฟนหรือว่ากับคนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกับเราอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คือเมื่อก่อนไม่คิดที่จะทำนะครับเพราะว่าไม่ไม่ได้มีเวลาแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็มีรายการซูเปอร์เวียอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มาพอมาช่วงที่แบบเราหยุดช่วงช่วงโควิด
เออ
นานๆเงี้ยรายการซูเปอร์เวียก็ไม่ได้ออกแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วยเพราะเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็มีแบบวิดีโอที่เราถ่ายกันเก็บเอาไว้กับน้องอะเยอะมาก
อืม
แต่เราก็แค่ถ่ายเก็บไว้แล้วคิดว่าอาจจะแบบมาตัดเล่นดูกันเฉยๆ
อืม
อันนี้ก็ตัดตัดไปแล้วก็เรามีทีมเพื่อนๆน้องๆที่แบบทำ
อ่า
production เขาตัดต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองส่งฟุตไปให้เขาดู
ค่ะ
บอกได้เฮีย
เออ
ผมตัดให้ได้เลยเออจะลงก็เล่นเอาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอองั้นฝากตัดให้หน่อยก็เลยก็เลยออกมาแบบ
เออ เออ เลยทำ
อี พี สามแล้ว
ค่ะ ลงไปแล้วทั้งหมดสามคลิป
ถึงถ่ายไปห้าแล้วครับ ถ่ายไปห้าแล้ว
อ๋อ แต่ว่าจะมีเบลล่าทุกคลิปไหมคะ
อุ้ยไม่ได้สิ เดี๋ยวพอบอกว่ามีหรือไม่มีเดี๋ยวไม่มีคน
เออเดี๋ยวไม่ลุ้น เดี๋ยวไม่ลุ้น
เดี๋ยวไม่ลุ้นที่
เออ
โหไม่ new normal เลยอ่ะ
<laughs> อืม
ใช่ครับ ก็ที่เขาใหญ่นะครับ
เออ ค่ะ
ก็จริงๆซื้อไว้สักพักแล้วนะครับแล้วก็มีการต่อเติมทาสีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนเรียบร้อยพร้อมอะไรเงี้ยก็ก็ทำบุญจริงๆตอนแรกผมก็มีงานตอนเย็นที่ช่องเป็นงานไลฟ์สดละครม่านบังใจอะไรเงี้ยก็เลยรีบแวะไปตอนเช้า
เออ อืม อ่า
บ่ายโมงบ่ายสองก็ต้องรีบขี่รถกลับมาทำงาน
กลับมา คนก็เลยเข้าใจผิดเลยว่าไปดูเรือนหอ
อ๋อ
ที่สร้างเรือนหอ
นี
ที่ไปสร้างเรือนหอข่องเรายังไงฮะ
อ่าเป็นเป็นเป็นบ้านพักเล็กๆของของคุณน้องกับครอบครัว
อ๋อ อ่า
ครับ
มีโอกาสไปเรือนหอเราไหมคะ
เฮ้ยเรือนหอผมต้องต้องสร้างใหม่เปล่า
อ๋อ
อ่าต้องต้องต้องสร้างใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
ที่ข้างๆไม่ไม่ขายครับผม
อ่า
ถามแล้ว
เราถามแล้วเหรอเราถามแล้ว
เออ
ไม่ขาย
อู้เรารู้หมดเลย
เออ
บล็อกทุกทางเลย
เออแล้ว
บล็อกทุกทางเลยเนาะ
เออ แล้วเรือนหอเราสร้างหรือยังคะพี่เวีย
ก็ ยังครับยังครับ
ยังเหรอคะมีเล็งไหมไหมคะที่ไหน
อ่าจริงๆซื้อที่เปล่าไว้
อืม
ประมาณนึงตามจุดต่างๆนะครับแล้วก็เสียภาษี
อ๋อ ค่ะ
นะครับผม ก็มีปลูกพืชปลูกอะไร
เออ
อ่านะครับแล้วก็ทำถูกต้องนะครับผม
อ่า
แล้วก็ เอ่อยังไม่ได้วางแผนเพราะว่าเราเหมือนกับตอนนี้เราเหมือนน้องเองก็ ก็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 เพิ่งซื้อบ้านไปไม่นาน
อืม
ผมก็ก็มีบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องคิดว่าเอ้ยแม่ผมจะกลับมาอยู่กับผมเมื่อไหร่
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องวางแผนนิดนึงอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือพยายามที่จะทำทุกอย่างให้นิ่งที่สุด
อืม
ก็คือเก็บเก็บเงินเอ่อมีความสุขไปเรื่อยๆแล้วก็วางแผนว่าเราจะต้องทำอะไรอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้คือวางแผนครอบครัวใช่ไหมครับที่พูดเนี่ย
ก็จริงๆก็อายุขนาดนี้ก็ต้อง
เออ
ก็ต้องคิดเผื่อไปแล้วครับ
อ่า
เร็วๆนี้ไหมพี่เวีย
ครบรอบเพิ่งครบรอบล่าสุด ใช่ไหมคะแปด
น่าจะเกินแล้วครับ
เออเกินแล้ว
อืมไม่แน่ใจว่ะ
เออมีเซอร์ไพรส์มี
ใช่ครับ
ไม่ใช่หนังจะเอาหนังจะเอากลับมาฉายแล้วนี่
เซอร์ไพรส์ไหมคะ ครบรอบปีนี้
<laughs> เออหนัง
ใช่มันหนังจะเอากลับมาฉายแล้วนี่ ถ่ายใหม่แล้วนี่
<laughs> อันไหนฮะ
หนังที่ไอ้ไม่ไอ้นะที่ที่เออเล่นด้วยกัน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฉายไม่ได้ฉายไม่ได้
อ๋อ
ฉายไม่ได้อยู่ดี
เออ
ใช่
เป็นไงบ้างคะแปดปีที่ผ่านมาพี่เวีย
ดีครับ
อืม
ดีก็แบบเรื่อยๆธรรมชาตินะครับแล้วก็เหมือน
อืม
ก็เราก็คอยดูแลเอาใจใส่
อืม
ซึ่งกันและกันแล้วก็ควบคู่ไปกับการทำงาน
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วบางทีพอเราเดิน เดินเส้นทางที่ เราก็ทำงานด้วย
อืม
ดูแลกันไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ
มันสนุกกว่า
เออ
แล้วก็เหมือนเราก็ให้สิทธิ ในการทำงานของของทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่เพราะว่ามันก็คือ มันคือสิ่งที่เรารัก ก่อนที่จะมาเจอกันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับกับงานก่อน
อืม ค่ะ
นะครับก็ทำงานน้องก็ทำงานของน้องพี่ทำงานของพี่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ
อืม
ดูว่าไลฟ์สไตล์มันมันยังใช่หรือเปล่า
อ่า
มันยังมันยังเป็นไปได้ไหมที่ที่ที่เพราะแรกแรกแรกๆอาจจะเป็นช่วงที่เรายังไม่เปิดใช่ไหมฮะว่าแบบเราเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า
พอผ่านมาห้าหกปีมันใครจะไปปิดได้ขนาดนั้นมันก็ต้องรู้แล้วว่า
อ่า ไม่มีโปรโมชั่นแล้ว
มันคือคือรู้แล้วว่าเราเป็นคนแบบไหนเรามีข้อดีข้อเสียอะไร
อ่า เออ
นะครับเราก็อันไหนปรับได้อันไหนยอมรับได้อันไหนอะไรเงี้ยผมว่ามันอย่างเงี้ยดีกว่า
อืม
มันก็เหมือนเป็นเป็นเหมือน พี่น้องกันมาก่อนแล้วก็มาเริ่มแบบก็เนี่ยก็ก็คุยกันแค่สองคนอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็ มันก็มากันเรื่อยๆ
เออจนถึงวันนี้เนาะ
ก็ผมจนถึงวันนี้ครับก็ ก็วางแผนไหมก็ก็ก็คือก็คือคิดเรื่อยๆครับแต่ไม่ไม่ได้แบบไปสตริกว่า
อืม
ต้องต้องเมื่อไหร่ครับเพราะว่า
เมื่อไหร่อืม
เหมือนเหมือน เหมือนปีนี้ปีหน้ามันก็มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลง
อืม
อย่างปีนี้เจอโควิด
โควิด
สิ่งที่เราอยากจะทำ มันก็ยังไม่ได้ทำสักที
อืม
เราก็อยากจะทำมันเลยเหมือนกับ อ่ะขอขออีกสักหน่อยอะไรเงี้ยอ่าก็ก็เลยอาจจะแบบก็ไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าว่าจะวางแผนอนาคตไว้เมื่อไหร่ครับ
อ่า ที่เราจะทำก็คือเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเหรอคะพี่เวีย
ยังไม่มีเลยยังไม่มียังไม่มี
<laughs> เออ
ยังไม่มีเลยครับ
พี่เวียแต่ว่าของขวัญครบรอบปีนี้มีไหมคะมีอะไรให้อะไรน้องไหมคะปกติพี่เวียจะต้องแบบ
ยังเลยครับยังไม่ได้คิดเลยครับ
อืม
ยังไม่ได้คิดเลย
แต่น่าจะมีแน่
ก็มีทุกปีอยู่แล้วครับ
ๆอ่า
มีทุกปีอยู่แล้ว
พิเศษไหมคะปีนี้
ก็ ก็จะพยายาม ให้ ดี
ดีกว่าเดิม
ดีดีเท่าเดิมดีกว่าเดิม
อ่า
เอางี้ดีกว่าขอขอให้ขอให้จำได้ขอให้ เป็น moment ที่ดีก็พอแล้ว
อ่าให้จดจำให้จดจ
คือเราไม่ได้ว่าต้องดีขึ้นต้องอะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเรายังนึกถึง moment ดีๆของเราได้
ำอ่า
พี่เวียร์ฝาก
อืม
ละครนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ฝากละครด้วยเหรอ
ถ้าฝากละครของตัวเองค่ะ
อ๋อได้ขอบคุณครับ ก็ ละครนะครับตอนนี้ก็ อ้าวจริงๆเพิ่ง อ้าวอ้าวเราเพิ่งพูดไม่ใช่เหรอก็กรงน้ำผึ้ง อีกตั้งนานเลยนะ
เออ
จบไปแล้วจ้ะ
มันอ่ะก็ฝากแฟนบ้านมั่นบางที่ที่ที่ ก่อนหน้านี้ก็ได้
อ๋อโอเคครับก็ งงงงอยู่งงอยู่
เออเออ
เอ๊ะละครเพิ่งจบไป ใช้ฝากโอเคครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ติดตามละครเรื่องม่านบังใจที่เพิ่งจะจบไปไม่นานนะครับผมก็ดีใจครับที่ที่ก็ยังได้กระแสตอบรับที่ดีเสมอมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุน ที่ดีตลอดแล้วก็ผมก็ต่อสัญญาไปแล้วนะจ๊ะก็ปีปีนี้ปีหน้า
อ่า ค่ะ
ก็จะเปิดกล้องละครนะครับสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็เคาะเรียบร้อยแล้วกรงน้ำผึ้งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็รอติดตามครับว่าเรื่องอะไรแล้วก็ จะรีบพยายามนะครับ เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำจะได้ให้คุณผู้ชมได้ได้ได้ติดตามผลงานของพี่เวียร์เร็วที่สุดครับ
จ้าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ